ตอนหมดแล้วบ่อยากละอีกก็มีไรสมัยยิงเรา รวมถึงนักประเพณีของเฮา สาวงามเมืองนอกจำปา ส่งเส้นเทนะทั้งโจทั้งนา ไผก็สงสัยโย น้องนั้นยินเฮียนหูนั่นกะน้องเด่น
เขาบ่ได้ให้ซองเหรอ เออ สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็ มา งานบุญเนาะขึ้นเรือนใหม่อยู่บ้านโชคใหญ่ มากับจุเอื้อยอ้ายเนาะ มากับเอื้อยนกเนาะเอื้อยนกแล้วก็อ้ายไส มาอยู่อัน เรือนเอื้อยวาดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบุญประจำปี เฮ็ดบุญเรือนเพิ่นเนาะ อยู่ใกล้ทางรถไฟแล้วนี่ กำลังเช้าๆเลย เนาะเรือนที่จัดงานพี่น้อง หลายเต็นท์เลยมื้อนี้จัดปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มเนาะ ตั้งแต่จัดมา ปีที่สามปีนี้ปีที่สามเนาะ
อย่าเฮ็ดไปเด็กน้อยเบิ่งขี้ตาน่ะ นั่งอยู่ดีๆอย่าดื้อเด้อฝุ่นไล่เด้อนะอายเฮ็ดเด้อ
นี่เนาะเตรียมเครื่องใส่บาตรเนาะ
ไอ้เฮ็ดหยัง ไอ้กัง
อืม ได้กล้อง
เพิ่นก็เตรียม เตรียมอ่าเนาะ เตรียมเต็นท์ครับตอกเต็นท์ นี่พี่น้องเตรียมใส่บาตรแล้ว
แต่มันคักจังได๋
บ่มาพร้อมกันเนาะ เฮาก็มานำไอ้ใส่เลย ได้ล่ะ เป็นปีแล้วเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ตกลงมาละ มันก็จะมีว่านขนมแล้วก็มีข้าวสารต่างๆพี่น้องเวลาสูบ
อ่าอย่า
อืม
กินนม
เอา
ใจ ให้นม
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นการแข่ง
อนุญาตเพิ่นตัดอาจารย์ท่าน
คุณยายนั่งเนื้อทีลายไหมคุณยาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กลางแขน เข้มแขนเนาะ
สีสีชัยมังคลานาคี
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี
สวัสดี้ยาวโยดเคาะหายโหดหายมีอันตรายลาคีหายสวงปินสวงหายสูญหนีขอเป็นมีวินาศ
ที่เขาสี่สิบได้ซ้ำนี้อันนี้ที่เขา สิบปีได้ซ้ำนี้ อีกสิบปี ได้ซ้ำพี่เลย
บ่สามีไก่ผู้ทไปคุ้มแพ้เตสะพงมานทำบันดาลพัน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เอาเข้าช่วงแบบแขกจะมาในงานแล้วพี่น้องทั้งหมดก็จะเป็นโซนฮาร์บัตเซอร์นี่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโซนดนตรีพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแซ่ผู้สาวฟ้อนรำวงอยู่เนี่ยพี่น้องโซนฮาร์บัตเซอร์นี่พูดเนาะอยู่ข้างกลางจะเป็นโซนของกินนะพี่น้องในงานก็จะมีเบียร์เนาะมีปาร์ตี้อยู่แล้วเนาะนี่พี่น้องบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอบอบอ้าวนิดนึงนะอบอ้าวหน่อยนึงวันนี้ก็เมาแล้วเริ่มเมาแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าภาพเนาะได้กับไอ้ไอ้อ้ำน้อยกับไอ้วาสนาตอนนี้แขกก็มาหลายนะพี่น้องหลายโต๊ะเติมเป็นสิบปลายโต๊ะเกือบสาวนี่น่าจะเป็นรอบอ่าเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพเปิดเปิดลำวง เอ้ยพี่น้อง มาเพื่อให้อ่ะ จอกละสาวพันพี่น้องสองหมื่นนะจอกที่สองหมื่นนะ ได้ จอกสาวพันพี่น้อง
พิเศษพิเศษให้นี่กับประมาณที่หามือกับจะฮอดกับวันวาเลนไทน์กันแล้วกันเด้อ มอบกุหลาบแดงให้กันแล้วกันเนาะ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ความพันจากใจฉันมอบแด่เธอ
กำลังม่วนพี่น้องตอนนี้
จากใจดวงนี้
ตอนนี้ก็
ที่มันละเมอ
ตอนนี้ก็
ที่ที่เธอไม่มีวันลืม
สี่โมง
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นอยู่ ฝากไป ที่หัวใจ
สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างกูคอยอายสบายเพราะมันไม่ลอยจะจอยลอยนั่งพอแต่ดังหาแล้วรถสองเดียวพาไอ้ไปทางบอกว่าไปหาทำงานจะเลี้ยวสิไว้เลื่อนมองไม่ยืนสูงสองเจ้าบ่ดอรอไอ้กันโหนเจ้าบ่รอไอ้ก็ยังบ่คงลงปีอยู่วันไหน คิดไปหอดกับคนลืมความเกี่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอยู่ในเมืองหลวงเลิงราลอยหน้าลอยตาพระเจ้าเที่ยวมาทุก ไอ้คงลืมสีนอสัญญาข้าวนั้นทิ้งคนรอ ก้มเกี่ยวข้าวรอรอไอ้พระได้เต่าคืน ก้มเกี่ยวข้าวรอรอไอ้พระได้เต่า ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ อย่าต่อยนางห้อยกันต่ออย่าต่อยนางห้อยกันต่อที่เรา
ตอนมองแล้วบ่อยากละอี ก็วิไลสมัยยิงเรา รวมถึงนักประเพณของเฮา สาวงามเมืองนอกจำปา ส่งเส้นเทนะทั้งจุดทั้งนา ไผก็สงสัยอยู่ น้องนั้นยิ้มเฮียนหูนั่นกับน้องเด่น ได้มาเห็นน้องแล้วเป็นแก้วแหวนเย็น เพื่อสายตาเสือไม้ปองมัน เพื่อนยิงนั้นมีความสำคัญ งามเงาของเอา ตักเพลงสายสมเป็นยิงเราใหม่ ผู้หานข่าวไว้ งามใจสุดทนอ่อน งามแต่หัวหาชื่อบ่ โอ้งามแต่หัวหาชื่อบ่สายผู้ไม้หยุดอีกบ่นานก็นาน เดี๋ยวนี้สาวเจ้ายังไม่ งามใจสักความสามารถสมเป็น ยิ่งลาวสาวมีบทบาทต่อ